สวัสดีครับผมไอศิษย์พรหมญาณพยากรณ์นะครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับการตรวจดวงชะตาประจำสัปดาห์ สำหรับ คลิปนี้นะครับก็จะพิเศษนิดนึงนะครับก็จะเป็นการตรวจดวงชะตานะครับก็ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง นะครับถึงวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นก็คือให้ไปถึง สิ้นปีเลยนะครับใน คลิปนี้นะครับก็จะเป็นดวงถึงสิ้นปีไปเลย นะครับ แล้วก็นะครับอย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับติดตามในทุกๆช่องทางของผมเลยไอศิษย์พรหมญาณพยากรณ์ นะครับแล้วก็ในปีหน้านะครับก็จะ มีการเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับการตรวจดวงชะตาเนี่ยอาจจะเป็นในรูปแบบของการไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวอาจจะลองทำดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ผู้ที่มีคำถามนะครับก็อาจจะสามารถถามคำถามได้เลยนะครับมันก็อาจจะดีมากยิ่งขึ้นนะครับหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องลองลองดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าต้องใช้อุปกรณ์อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับในการไลฟ์สด นะครับเรามาดูกันในคลิปนี้ก่อนนะครับอ่าสำหรับสัปดาห์นี้นะครับจะเริ่มต้นนะครับจากผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้นะครับ สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้นะครับในสัปดาห์นี้นะครับคุณอาจจะต้องมีการช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูนะครับหรือว่า มีคนนะครับมาขอความช่วยเหลือจากคุณ นะครับก็แนะนำนะครับช่วยเหลือได้เท่าที่เราไม่เดือดร้อนนะครับแต่ก็ ช่วยเหลือได้ก็พอช่วยกันไป นะครับและกันนะก็อาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือจากคุณหรือว่าคุณอาจจะต้องไปช่วยเหลืออุปถัมภ์ใครนะครับหรือให้การดูแลให้การช่วยเหลือใครก็ตามนะครับ ต่อมาครับสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ในสัปดาห์นี้นะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับถ้าคุณมีเกณฑ์ที่จะศึกษาต่อนะครับหรือทำอะไรที่เกี่ยวกับความรู้ความสามารถของคุณในสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนนะครับการทำงานที่ใช้ความรู้ความสามารถของคุณ นะครับจะทำให้ประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีในสัปดาห์นี้ ต่อไปครับสำหรับผู้ที่เกิดวัน อังคารนะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ในสัปดาห์นี้นะครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้นะครับให้ระมัดระวังเรื่องการใจร้อนนะครับอารมณ์ร้อนหรือว่าการตัดสินใจอะไรแบบรวดเร็วฉับพลันนะครับในสัปดาห์นี้ไม่แนะนำเลยนะครับจะทำให้เกิดผลเสียขึ้นได้ดังนั้นสัปดาห์นี้ใจเย็นๆจะทำอะไรก็คิดตีตองให้ไถ่ถ้วนให้รอบคอบก่อนนะครับแล้วค่อยทำนะครับแล้วก็ทำอะไรนะครับก็อย่าหวังผลแบบรวดเร็วนะครับค่อยๆทำไปนะครับค่อยๆทำไปจะดีในสัปดาห์นี้นะ ต่อไปครับสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ ในสัปดาห์นี้ อ่าสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธในสัปดาห์นี้นะครับถ้าคุณผ่านเรื่องราวอะไรหนักๆมาแล้วนะครับหรือว่าผ่านการแก้ไขปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆในที่ผ่านๆมาเรียบร้อยแล้วในสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์ที่ คุณจะได้อยู่แบบสบายแล้ว นะครับไม่มีเรื่องให้ต้องปวดหัวให้เรื่องต้องให้กังวลอะไรนะครับเพราะคุณได้จัดการเรื่องต่างๆให้มันผ่านพ้นไปแล้วนะครับแต่ถ้าคุณยังจัดการไม่เสร็จนะครับในสัปดาห์นี้ก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จนะครับก็ให้อดทนไว้นิดนึงนะครับแค่นั้นเองนะครับยังไงสุดท้ายแล้ว สำเร็จแน่นอนนะครับ ต่อไปครับสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี นะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีในสัปดาห์นี้นะครับ ถ้าคุณมีเป้าหมายนะครับหรือว่าเล็งอะไรไว้หรืออยากจะทำอะไรไว้นะครับให้คุณเดินตามที่คุณวางแผนไว้ตามขั้นตอนตามการปฏิบัติหรือว่า วิธีการต่างๆนะครับที่จะทำให้ได้สิ่งนั้นหรือว่าจะทำให้ไปสู่เป้าหมายนั้นนะครับอย่าล้มเลิกนะครับสัปดาห์นี้มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จจะได้ตามเป้าหมายที่คุณวางไว้ ต่อไปครับสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์นี้สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับก็ จากการที่คุณทำอะไรหนักๆมาแล้ว ที่ผ่านผ่านมาสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์ที่ ชิลๆและเป็นสัปดาห์แห่งการพักผ่อน นะครับพักผ่อน แต่ถ้าคุณนะครับยังแก้ไขปัญหาอะไรไม่เสร็จนะครับก็ให้ค่อยๆนะครับค่อยๆผ่อนคลายลงผ่อนคลายลงหรือว่าพักดูบ้างนะครับอย่าโหมหนักจนเกินไปนะครับจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับในสัปดาห์นี้แนะนำให้ ผ่อนคลายลงอะไรเรื่องต่างๆนะครับเรื่องการเรื่องงานเรื่องเรียนอะไรต่างๆก็ให้ผ่อนคลายลงนะครับพักผ่อนนะครับ แต่ถ้าคุณได้ดำเนินการจัดการมาแล้วเรียบร้อยแล้วในสัปดาห์ก่อนๆสัปดาห์นี้ก็ต้องบอกว่าพักผ่อนแบบชิลๆสบายๆเลยนะครับไม่ต้องกังวลอะไร ต่อไปครับสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ในสัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์นี้สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับ ชิลๆเรียบๆง่ายๆสบายๆอ่าแต่ไม่ถึงกับเฉื่อยชา อ่านะครับปล่อยอ่า เรื่องต่างๆนะครับค่อยๆทำค่อยๆคลี่คลายค่อยๆอ่าปฏิบัติไปนะครับแล้วจะเกิดผลดีเองนะครับดังนั้นสัปดาห์นี้อย่ารีบร้อนทำอะไร นะครับอย่ารีบร้อนนะครับอย่าอยากได้อะไรแบบรวดเร็วฉับไวไม่เอานะครับสัปดาห์นี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีละนิดทีละนิดนะครับแล้วก็จะสำเร็จได้ในที่สุดนะ ต่อไปครับสำหรับผู้ที่ไม่ทราบวันเกิด นะครับ สำหรับผู้ที่ไม่ทราบวันเกิดในสัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์นี้นะครับต้องบอกว่า คุณอาจจะต้องมีการวิ่งหาเงินนะครับวิ่งหาเงินนะครับอยู่นิ่งไม่ได้เลยนะครับแต่โชคดีมากถ้ายิ่งยิ่งคุณวิ่งหาเงินยิ่งคุณขยันขันแข็งกระตือรือร้น เงินคุณก็จะเพิ่มมากขึ้นทรัพย์สินเงินทองคุณจะเพิ่มมากขึ้น นะครับแต่ถ้าคุณหยุดนิ่งเมื่อไหร่ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้นะครับการเงินการทองของคุณอาจจะติดติดขัดขัดนิดนึงนะครับดังนั้นสัปดาห์นี้อย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่เฉยนะครับนะครับแล้วเรื่องเงินเงินทองทองของคุณจะไม่ขัดสนในสัปดาห์นี้ นะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นการ ตรวจดวงชะตานะครับประจำวัน อาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง นะครับถึงวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็อย่าลืมนะครับในปีหน้านะครับจะเปลี่ยนรูปแบบในการตรวจดวงชะตานะครับเป็นไลฟ์สดจะมีการให้ถามคำถามนะครับดังนั้นอย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับติดตามนะครับในช่องทางของผมไอสิทธิ์พรหมญาณพยากรณ์แล้วก็อย่าลืมแจ้งเตือนไว้ด้วยสั่นกระดงกระดิ่งอะไรไว้ให้เรียบร้อยนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับแต่จะเป็นวันไหนช่วงเวลาไหนเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับสุดท้ายนะครับก็ขออาราธนาบารมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์บิดามารดาและครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปหากพบปัญหาอุปสรรคประการใดก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้โดยดีพุทโธธัมโมสังโฆมาตาปิตุครูบาอาจารย์สวัสดีครับ